Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ ไทย force of will และบริษัท Kid and Kids จำกัด สนใจสินค้าตัวไหน เข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมไปรู้จักกับของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพาโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจัดออกมาให้ดูกันเลยว่า ของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ดเกม Force of Will โดยพี่ชินรับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ โดยในวันนี้ครับผมเราจะมาแกะกล่องให้ดูกันดีกว่าว่า Starter Deck ของเกม Force of Will ธาตุไฟนั้นเนี่ยมีข้างในอะไรบ้างนะครับผม โดยวันนี้ที่หยิบมาให้ดูกันก็คือชุด Wolves of the Raging Flames นั่นเองก็แน่นอนว่ากล่องสีแดงอย่างนี้เกี่ยวข้องกับธาตุไฟแน่นอนนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยในการ์ดเกม Force of Will เนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ธาตุด้วยกัน ก็จะมีไฟ มีน้ำ มีลม มีแสง แล้วก็มีความมืดที่ถูกทำมาเป็น Starter Deck จริงๆ แล้วมันมีที่มันไม่มีธาตุด้วยนะครับผม แต่ก็อันนั้นเนี่ยคือไม่ได้มีการทำเป็น Starter Deck แต่อย่างใด แล้วก็การ์ดที่ไม่มีธาตุก็คือจะมีจำนวนน้อยนิดนึงนะครับผม มันจะไม่ใช่ธาตุหลักทั้ง 5 ที่เอามาจัดเป็นธาตุเล่นกันแบบเต็มๆนั่นเอง งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม เราจะมาแกะดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง แต่ก่อนจะแกะกันคงต้องขอให้อนุญาตนะครับผมดูรอบๆกล่องกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะ ก่อนอื่นหน้ากล่องนะครับผมก็จะประกอบไปด้วยโลโก้ชัดเจนเลยครับผมกับ Force of Will Trading Card Game นั่นเอง มีทั้งชื่อแบบภาษาอังกฤษ และชื่อภาษาญี่ปุ่นอยู่ข้างล่าง เพราะว่ายังไงก็ตามผู้ผลิตเนี่ยก็คือเป็นคนญี่ปุ่นนั่นเอง แต่ก็ได้มีการแปลเป็นภาษาอังกฤษมาให้เราได้นิยมเล่นกันด้วย ก็ข้อดีมันก็คือมันเป็นภาษาอังกฤษด้วยดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่าสามารถนำไปเล่นได้ทั่วโลกนั่นเองครับผมที่มีการ์ดเกมตัวนี้วางจำหน่ายอยู่พรีเซนเตอร์หน้ากล่องครับผมก็จะเป็นตัว J Ruler นะครับผมของStarter Deck อันนี้นั่นเอง ส่วนตัวที่โชว์หน้ากล่องนี้ครับผมก็จะเป็นอีก unit หนึ่งอีก Resonator ตัวหนึ่งขออภัยนะครับผมเป็นอีก Resonator ตัวหนึ่งที่เก่งกาจมากๆในกล่องนี้นั่นเอง เรียกได้ว่าเป็น Exclusive ที่มีเฉพาะกล่องนี้เท่านั้นก็ได้นะครับผมหรือที่เรามักจะเรียกว่าตัวหน้ากล่องกันนั่นเอง เพราะตัวหน้ากล่องเนี่ยเก่งมากๆเลยทีเดียวนะครับผม คราวนี้มาดูด้านข้างมาดีกว่า ด้านข้างซ้ายขวาก็จะมีโลโก้เขียนไว้เหมือนด้านหน้านะครับผมพร้อมกับรายละเอียดนิดหน่อยนะครับผมว่ามันชื่อชุดอะไรเท่านั้นเอง ด้านบนก็เหมือนกันนะครับผมด้านล่างก็ไม่มีอะไร เพราะว่าจะมีสำคัญที่ด้านหลังมากที่สุดนะครับผม ด้านหลังนี้ก็คือจะเขียนไว้ชัดเจนเลยว่านี่คือStarter Deck นะครับผมที่เป็นธาตุไฟมาในชุด The Dawn of Valhalla นะครับผม คือมันเป็นสิ่งที่เรียกว่า Circle หรือถ้าเกิดอธิบายให้เข้าใจง่ายคือมันเป็นภาคนั่นเอง ก็จะมีภาคแรกก็จะเป็นพวกภาค Valhalla ไปนะครับผม Circle 2ก็เกี่ยวกับพวก Fairy Tale เกี่ยวกับพวกนิยายอะไรก็ว่าไปนั่นเองครับผม แต่นี่คือจะมาจากภาคหนึ่งนั่นเอง คราวนี้ด้านหลังก็จะเขียนไว้ชัดเจนเลยว่ามีให้อะไรมาบ้างนะครับผม มี Pre-built deck 50 ใบนั่นก็คือมี deck พร้อมเล่นที่บรรจุ 50 ใบนั่นเอง ก็เดี๋ยวมันจะประกอบไปด้วย Magic Stone มี Ruler มี Resonator อะไรเดี๋ยวก็ค่อยแกะดูกันนั่นเอง ด้านหลังก็จะชัดเจนเลยครับผมว่ามีอะไรบ้างนี่คือเขียนละเอียดบอกเลยว่าให้รหัสไหนกี่ใบมาครบเลยนะครับผมชัดเจน แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือตรงนี้ครับผมก็จะมีมอกแปะไว้ว่าผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท Kiss and Kiss เท่านั้นนะครับผม ดังนั้นหมายความว่าถ้าเกิดไปซื้อมาแล้วด้านหลังไม่มีมอกไปอย่างนี้นั่นก็คือเป็นการละเมิดกฎหมายซื้อมานั่นเอง ดังนั้นเนี่ยตอนซื้อก็ซื้อกับตัวแทนผู้นำเข้านี่คือดีที่สุดนั่นเองครับผมปลอดภัยไร้กังวลนั่นเอง เอาล่ะงั้นเดี๋ยวเราจะมาแกะดีกว่าว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะครับผมแกะจากด้านนี้เลยเงียบ ด้านในครับผมก็จะประกอบไปด้วยมีอะไรบ้างมีการ์ดให้แน่นอนครับผม อันนี้ก็จะเป็น protector ที่เขาให้มานะครับผม นอกจากการ์ดแล้วก็จะมีประกอบไปด้วยสนามนะครับผมก็คือที่กลางอยู่ด้านหลังนี่แหละ เป็นสนามหรือเป็น playmat ก็ได้สำหรับเล่นนั่นเองครับผมพับมาอย่างเรียบร้อยเลย นอกจากนี้ก็จะมีนะครับผมมีคู่มือการเล่นอันนี้ขอเป็นเอาอันสีก่อนละกัน จะเป็นคู่มือการเล่นฉบับอันใหญ่นะครับผมเป็นแบบสีแล้วก็คัดเฉพาะส่วนสำคัญสำคัญออกมาสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมก็เข้าใจง่ายนะครับผมมีเรียงลำดับชัดเจนเลย มีรายละเอียดต่างๆ เรียบร้อยนะครับผมทางด้านหน้าและก็ด้านหลังนั่นเองครับผมสามารถเอาไปศึกษากันได้ว่ามี phase อะไรไว้ให้บ้างนั่นเอง แต่ถ้าเกิดอยากจะได้แบบละเอียดยิบยิบแล้วก็ต้องนี้เลยครับผมที่เป็นเล่มคู่มือนะครับผมตอนนี้ก็จะเขียนรายละเอียดชัดเจนเลยว่าอะไรมีความหมายยังไงบ้างนะครับผมแปลจากอังกฤษเป็นอังกฤษเลย flying คืออะไรนะครับผม explode คืออะไรนะครับผมชัดเจนเลยดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่าสามารถเปิดเข้ามาศึกษาได้นั่นเอง แต่ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมแล้วก็ สามารถเข้าไปสอบถามได้ทาง Facebook Fanpage นะครับผมของ Thai Force of Will ได้นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้าไปได้เลยนะครับผม คราวนี้เรามาดูตัวสำคัญที่สุดก็คือการ์ดที่เขาให้มาดีกว่าว่าให้อะไรมาบ้างขอยกโปรเจคเตอร์ออกมาก่อนนะครับผม นอกจากนี้แล้วข้างในก็จะมีหุ้มด้วยพลาสติกอีกชั้นหนึ่งแต่นั้นคือต้องแกะอีกหนึ่งรอบนะครับผมค่อนข้างจะหุ้มมาแบบ เรียกได้ว่าระมัดระวังกันสุดๆนะครับผมโอเคค่อยๆแกะนิดนึงนะครับผมฉีกกระชากลากถูไม่ได้นะจ๊ะโอเค ข้อดีของการ์ดเกม Force of Will ก็คือเขาเรียงการ์ดมาให้เรียบร้อยแล้วครับผมดังนั้นเนี่ยพี่ชินคือไม่จำเป็นต้องแกะมาให้ดูก่อนเลย พร้อมใช้ทันทีนั่นเองครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทีละใบเลยละกัน ขอเริ่มที่เอาเป็น Resonator ที่เขาให้มาก่อนดีกว่านะครับผมว่าให้ตัวอะไรมาบ้าง Resonator ใบแรกนะครับผมเอาเป็นใบหน้ากล่องเลยละกันกับใบนี้เลย a r c e l The Blazing Charter นะครับผมตัวนี้เป็นธาตุไฟคือมีแต่ธาตุไฟอยู่แล้วแหละไม่รู้จะพูดทำไมเหมือนกัน พลังโจมตี 1,000 Defense 200 นะครับผม Attack 1000 Defense 200 สังกัดธาตุไฟ มีความสามารถเบรกด้วยนะครับผมเอาไปเล่นคู่กับ Life Break ได้ ค่าร่ายก็จะมีใช้วิวเป็นไฟ 2 นะครับผมแล้วก็อะไรก็ได้อีก 2 ถือว่าค่าร่ายน้อยมากนะครับผมใช้แค่ 4 แต่ได้พลังตั้ง 1,000 แน่โอเค ข้อเสียที่แรกมันก็คือพลังเขาน้อยพลังชีวิตเขาน้อยหน่อย defense เขาแค่ 200 เท่านั้นเอง แต่ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะครับผม ตัวนี้คือให้มา 1 ใบResonator ใบถัดมาครับผมกับใบนี้เลยแฟนเทียนหัวฉีด The Fire นะครับผมThe Prior ออกเสียงยากนิดนึงเพราะว่าเป็นทับศัพท์ภาษาอังกฤษมานะครับผม ตัวนี้ก็ให้มา1ใบเหมือนกัน เป็นฟลอยด้วยครับผมค่อนข้างเก่งเก่งมากเลยทีเดียว พลังโจมตี 1,000 Defense 400 นะครับผม ค่าร่ายก็จะเป็นวิวไฟ 2 กับอะไรก็ได้อีก 3 ก็จะค่าร่ายสูงกว่าตรงนี้นิดนึงนะครับผม ตรงเมื่อกี้นี้คือจะน้อยกว่า แต่ความเก่งกาจนั้นเรียกได้ว่าไม่แพ้กันเลยนั่นเอง Resonator ใบถัดมาครับผมอันนี้ให้มา 2 ตัวเลยครับผมกับ Regulus the King of Volcano นะครับผมให้มาถึง 2 ใบด้วยกัน พลังโจมตีและพลังป้องกันมี 800 ทั้งคู่ ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับผม กับค่าร่ายที่น้อยมากๆก็คือวิวไฟ 1 ก็พอ และอะไรก็ได้อีก 3 เรียกได้ว่าเล่นกันสัก 4 turn เนี่ยได้ลงมาต่อสู้แล้วแน่นอน เก่งกาจจริงๆครับผม ให้มา 2 ใบ Resonator ใบถัดมาครับผมตัวนี้จะให้มา 4 ใบเลยกับ Parrot Dragon นั่นเองก็คือมังกรนกแก้วพูดได้ง่ายนะครับผมก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งจะเป็น Resonator ที่เรียกได้ว่าค่าร่ายน้อยๆนะครับผมมาช่วยเร่งตีในช่วงต้นเกม ก็ใช้ไฟแค่ 1 กับอะไรก็ได้อีก1น้อยมากนะ มีความสามารถเบรกด้วยนะครับผมเก่งอีกแล้วมี Attack 400 Defense 200 นั่นเอง ซึ่งปกติแล้วมันจะเป็นธรรมชาติของ deck ตระกูลธาตุไฟอยู่แล้ว ไม่ว่าจะไปเล่นการ์ดเกมเกมไหน อะไรที่เป็นธาตุไฟก็มักจะมีพลังโจมตีที่สูง แลกมากับพลังป้องกันที่ต่ำนะครับผม แต่ก็มักจะมีความสามารถในการยิงนะครับผม หรือว่าทำลาย หรือว่าตีอย่างรวดเร็วและรุนแรงนั่นเองก็เป็นธรรมชาติของ deck ไฟอยู่แล้ว มาดู Resonator ใบถัดมาบ้างดีกว่านะครับผมกับตัวนี้เลย Saber Tooth Tiger นั่นเองก็คือเสือเขี้ยวดาบนั่นเองครับผม ตัวนี้ค่าร่ายก็น้อยอีกแล้วนะครับผมใช้วิวไฟแค่ 1 อะไรก็ได้อีก 2 ถือว่าน้อยมากๆ มีความสามารถเบรกด้วยนะครับผมเก่งกาจจริงๆ Attack 800 Defense 200 นั่นเอง โอ้โห จัดว่าโหดสุดๆครับผม ใบถัดมาเลยครับผมใบนี้แยกไว้ก่อน ใบถัดมาครับผม ตัวนี้ให้มาถึง 4 ใบเลยกับ Suicidal นะครับผม Troop of Asakuna นั่นเองอาจจะเอาว่าออกเสียงว่า Asakna ก็ได้หรือ Asakna ก็ได้ เพราะว่ามันเป็นมาจากภาษาญี่ปุ่นนะเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่าเขา stress เสียงยังไง ถ้าเกิดพูดผิดคงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ใบนี้ก็จะให้มาถึง 4 ใบ ซึ่งเก่งกาจทีเดียว เป็น Resonator ตัวเล็กๆ แต่ความสามารถนี้ล้นเหลือครับผม อย่างแรกก็คือค่าร่ายถูกมากวิวไฟแค่1เท่านั้นเอง อย่างที่ 2 ก็คือมีความสามารถในการเบรกด้วย พลังโจมตีพลังป้องกันอาจจะน้อยสักนิดนึง แต่ว่าก็ตามมาตรฐานที่ใช้แค่วิวหนึ่งในการลงอยู่แล้ว แต่เขามีความสามารถในการยิง Damage นะครับผมใส่ Resonator ซึ่งน่ากลัวสุดๆนะครับผมน่ากลัวมากๆเลยก็คือเหมือนลงมาปุ๊บก็ถ้าเกิดไม่คิดอะไรมากก็จิ้มได้1ตัวนั่นเองอ่ะเดี๋ยวขอเคลียร์ที่นิดนึงนะครับผมโอเคคราวนี้เราจะมาดู Resonator ใบถัดมาครับผมตัวนี้ก็เก่งกาจเหมือนกันนะให้มา4ใบเลยกับ Shock Troop of Asagna ตัวนี้ให้มา4ใบเช่นเดียวกันนะครับผมเป็นวิวไฟแค่1อันเท่านั้นเองก็คือค่าไล่น้อยอีกแล้ว Attack และ Defense ก็คือ 200 ด้วยกันทั้งคู่นะครับผมแต่มีข้อเด็ดก็คือมีเบรกด้วยแถมลงมาจากมือแล้วก็ turn นี้ตีได้ทันทีเก่งกาจสุดๆครับผมเรียกว่าลงมาบุกไวนะครับผมน่ากลัวมากเก่งจริงๆมาดู Resonator ตัวถัดมาบ้างดีกว่ากับตัวนี้เลยครับผม Charger of Asagna ให้มา 4 ใบเหมือนกันนะครับผมค่าไล่ก็น้อยอีกแล้วไฟ 1 อะไรก็ได้อีก 2 แต่ได้พลัง Act ถึง 800 Defense ถึง 600 ซึ่งเยอะสุดๆครับผมแต่ก็ไม่มี skill break ก็ไม่เป็นไรครับผมก็เก่งกาจอยู่ดี จริงๆ แล้วพวกนี้เนี่ยจะมีเรื่องของ race ก็คือหรือก็คือเผ่าพันธุ์ด้วยนะครับผมแต่ว่าพี่ชินขอไม่พูดถึงแล้วกันเพราะว่าบางตัวเผ่าพันธุ์มันเยอะบางตัวเผ่าพันธุ์มันแค่อันเดียวไอ้พวกเผ่าพันธุ์เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเล่นเกี่ยวกับพวกความสามารถต่างๆนั่นเองเดี๋ยวก็ถ้าเกิดใครเก็บสะสมการ์ดไปเรื่อยๆก็จะเจอว่ามันมีเอฟเฟกต์ที่เอาไว้เล่นเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ได้ด้วยนั่นเองครับผม มาดู Resonator ใบถัดมาบ้างดีกว่า กับใบนี้เลย Bamboo the Raging Fire Beast นั่นเองครับผมตัวนี้ก็จะค่าไล่ถูกอีกแล้วนะครับผมไฟ1อะไรก็ได้1น้อยมากๆเลย ก็ไม่มีความสามารถเบรกนะครับผมมี Attack 400 กับ Defense 200 นั่นเองให้มา 2 ใบนั่นเองนะครับผม Resonator ใบถัดมานั่นเองกับนี่เลยครับผม Wyvern of Mount Olga นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็เก่งกาจอีกแล้วค่าไล่ถูกมากไฟ 2 อะไรก็ได้อีก 3 นะครับผมรวมกันเป็น 5ทำไมถึงบอกว่าถูกที่บอกว่าถูกเพราะมัน flying ติดตัวเสมอนั่นเองครับผมก็คือมันบินได้อะไรที่บินได้นี่คือน่ากลัวละดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็ Attack ถึง 800 Defense อีก 600 อีกเก่งกาจแบบจัดๆไปเลยนะครับผมสุดยอดจริงๆ ก็แน่นอนว่าใครที่เคยเล่นMagic มานะครับผมหรือว่ารู้รูปแบบการเล่นของ force of Will อยู่บ้างแล้วเราก็จะรู้เลยว่าการ flying ในเนี่ยน่ากลัวจริงๆครับผม คราวนี้ก็จะมาต่อที่Resonator ใบสุดท้ายนะครับผมหรือเรียกว่าแบบสุดท้ายก็ได้กับ Ifrit the Blasting Elemental นั่นเอง ก็จะให้มา 2 ใบด้วยกันนะครับผมค่าไล่เป็นไฟ 1 อะไรก็ได้อีก 2 นั่นเอง จากนั้นก็มีพลังโจมตี 600 และ Defense 400 นั่นเองครับผม ถ้าสังเกตดีๆก็คือ Starter Deck ของธาตุไฟชุดนี้นั้นเนี่ยค่าไล่เต็มที่ก็คือบังคับว่าไฟ 2 ใบนั่นเอง ดังนั้นสามารถเอาไปผสมกับธาตุอื่นได้นะครับผม เพราะว่ามีจำกัดที่ว่าต้องใช้ไฟน้อยมากๆเลย ดังนั้นก็คือสามารถไปผสมกับธาตุอื่นได้ อาจจะไปผสมกับธาตุมืดก็ได้ หรือธาตุอื่นๆก็ได้ แล้วแต่จะต่อ combo เลยก็แล้วแต่จะประยุกต์ใช้เพราะว่าเกม Force of Will เนี่ยไม่มีข้อจำกัดเรื่องของการผสมธาตุนั่นเองครับผมดังนั้นคือจัดกันได้ตามที่ใจตามใจชอบเลยเต็มสูบนั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น Resonator ที่ให้มาในชุดนี้นั่นเองครับผม เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะ เพราะว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับผม คราวนี้ใบถัดมาเดี๋ยวขอดูเป็นอะไรดี อยากดู Resonator ก่อนดี หรือดูการ์ดเวทก่อนดีอ่ะดู Resonator หมดแล้วสิ งั้นก็ไปดู Ruler เลยดีกว่านะครับผมแล้วค่อยดูการเวทต่อนั่นเอง งั้น Ruler ที่ให้มาในชุดนี้นะครับผมก็จะมีใบนี้เลยกับอุชัว The Flame Samurai Swordman นะครับผม หรือถ้าเกิดจะอ่านตามภาษาญี่ปุ่นอาจจะอ่านว่าอุชุอะก็ได้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นสัญชาติญี่ปุ่นหรือสัญชาติอเมริกากันแน่ แล้วแต่จะอ่านละกันนะครับผมอาจจะอ่านแบบแนวอเมริกาหรืออ่านแบบญี่ปุ่นก็ได้ ก็แล้วแต่จะอ่านกัน แต่น่าจะอ่านว่าอุชุอะมากกว่าเพราะว่าดูแล้วน่าจะญี่ปุ่นนะครับผมเป็นซามูไรเลย คนนี้เนี่ยเป็น Ruler นะครับผมซึ่ง Ruler ตัวนี้ก็คือตัวเริ่มนั่นเอง ก็แน่นอนว่า Ruler แต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะครับผมตัวนี้ก็สามารถ เปลี่ยนเป็น J Ruler ออกไปต่อสู้ได้นั่นเอง พอเปลี่ยนเป็น J Ruler ปุ๊บ ก็จะกลายเป็น Agni the Fire Wall God นั่นเองนะครับผม ตัวนี้พลังโจมตีสูงมาก เป็น J Ruler ที่ add ถึง 1,200 นะครับผม แลกกับ Defense ที่น้อยลงคือ Defense เหลือ 800 นั่นเอง แต่ถามว่าเก่งกาจไหม เก่งกาจสุดๆครับผม ตัวนี้ความสามารถรอบด้านจริงๆ เรียกได้ว่าเป็น Ruler หรือ J Ruler อีกเซตหนึ่งอะไรก็ได้ที่เก่งกาจสุดๆนะครับผม คราวนี้เราดูอะไรที่ไม่เป็น monster ไปหมดแล้วนะครับผม ทั้ง Resonator ทั้ง Ruler เราจะมาดูพวก spell บ้างดีกว่าว่าให้อะไรมาบ้าง spell นั้นก็มีทั้ง spell นะครับผมมีทั้ง Addition ด้วย เรามาดูดีกว่าว่าให้อะไรบ้าง Addition เนี่ยก็จะให้มาแค่แบบเดียวนะครับผมกับอันนี้เลย Boiling Blood นั่นเอง ก็จะมาแนวเสริมพลังนะครับผมแนวเพิ่มพลังนั่นเอง ก็เป็นการ Addition ที่เอาไว้แปะ Resonator ซึ่งก็หมายความว่าใช้แปะให้กับ Resonator ได้เท่านั้นนั่นเองครับผมก็เอาไว้เพิ่มพลังกันไป ให้มา 2 ใบนะครับผม ต่อมาเป็น Spell Chant นะครับผม ตอนนี้ให้มา 4 ใบเลยนะครับผมกับ Fireball ค่าร่ายถูกมากนี่ก็ไฟ 1 เมื่อกี้ก็ไฟ 1 นะครับผมพวกนี้คือค่าร่ายถูกอยู่แล้ว แต่ความสามารถน่ากลัวจริงๆ ใบนี้คือยิง damage ได้ไม่พอนะครับผม ยังมีความสามารถเบรกด้วย โอ้โหร้ายกาจจริงๆครับผมเบรกติดออกมาทีนี้คืออาจจะมีพลิกเกมกันเลยทีเดียว ให้มา 4 ใบเต็มๆครับผมเรียกได้ว่าเป็นใบเด็ดอีกใบหนึ่งของธาตุไฟเลยก็ว่าได้ มาดู spell ใบถัดมามาดีกว่ากับ spell Chant Instant นั่นเองครับผม ก็จะเป็นชื่อว่า prepare to fall together นั่นก็คือเตรียมตายตกตามกันไปนั่นเองครับผมก็จะมีค่าร่ายถูกมากก็คือไฟ 1 กับอะไรก็ได้อีก1นะครับผมก็ตัวนี้มีความสามารถเบรกด้วย ซึ่งหลักๆใบนี้ก็คือความสามารถของการ explode นั่นเอง ซึ่งปกติแล้วเนี่ย explode เนี่ยก็จะมักจะเห็นในธาตุไฟอยู่แล้ว คือการระเบิดนั่นเองครับผมก็ตีไปก็ระเบิดตายคู่อะไรประมาณนี้ ใบถัดมาครับผมกับใบนี้เลย spell ใบนี้บอกไว้ก่อนว่ามีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับผม เพราะว่ามีการแก้ไข text จาก Spell Chant เป็น Spell Chant Standby นะครับผม เดี๋ยวไปดูรายละเอียดในบล็อกของ Thai Force of Will เพิ่มเติมดูละกัน ก็มีการเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยแล้ว แต่ชื่อยังคงเดิมนะครับผมเป็น Enlarge Body นั่นเอง ยังไงก็เกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มพลังนะครับผมยังไงก็ได้นั่นเอง เดี๋ยวไปดูเอฟเฟกที่แก้ไขแล้ว แล้วก็รวมทั้งการแก้ไขเรื่องอื่นด้วยในบล็อกได้นะครับผมยังมีใบอื่นที่ถูกแก้ไขอีกนะไม่ต้องห่วงเลย ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดเสริมพวกการ์ดเวทแล้วก็การ์ด Addition ที่ให้มาในชุดนี้นั่นเองครับผม ก็ถ้าเกิดเอาการ์ดเสริมพวกนี้นะครับผมพวก spell กับ Addition รวมกับ Resonator ก็จะรวมเป็น 30 ใบ 40 ใบพอดีเป๊ะๆเลย แล้วก็อีก 10 ใบที่เหลือก็จะเป็นไฟ Magic Stone ที่ให้มานั่นเองครับผม เพราะว่าเกมนี้เนี่ยจะมีการแยกระหว่างกองที่เป็น Main Deck กับ Magic Stone Deck อยู่แล้ว ก็เนื่องจากว่าชุดนี้เป็นชุดธาตุไฟก็จะให้มาแต่ไฟอย่างเดียว 10 ใบเลยนะครับผม ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น การ์ดที่ให้มาในชุดนี้นั่นเองครับผมก็มีความเก่งกาจสูงแทบจะทุกตัวเลยสำหรับ deck ธาตุไฟนะครับผมเก่งกาจจริง ๆ แต่ละใบนั้นมีเอกลักษณ์นะครับผมเฉพาะตัวมีพลังโจมตีที่สูงส่งเลย ดังนั้นเนี่ยใครชอบ deck ธาตุไฟ ใครชอบบุกแรงๆ บุกหนักๆ ยิงฝ่ายตรงข้ามนะครับผมกระจุยกระเจิงอย่างเงี้ยแนะนำเลยสำหรับ Starter Deck ธาตุไฟของ Force of Will ในชุด Wolf of the Raging Flame นั่นเองครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินกับการ review Starter Deck ธาตุไฟของ Force of Will คงต้องขอจบลงแต่เพียงนี้ครับผม เจอกันต่อคลิปหน้ากับ Starter Deck ท่าอื่นแน่นอนสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย